พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระภูมิศาสตร์
สำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของโรงเรียนและชุมชน มาดูข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชนกันนะครับ ชุมชนแต่ละแห่งมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมของแต่ละชุมชนแตกต่างกันไป เช่นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ สิ่งแวดล้อมที่พบ เช่น แม่น้ำลำคลอง ศาลาริมน้ำ เรือ บ้านที่ยกพื้นสูง ดังนั้น การสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของโรงเรียนและชุมชน จึงจำเป็นต้องใช้แผนผัง แผนที่ และรูปถ่าย เพื่อให้ทราบถึงความสัมพันธ์ของตำแหน่ง ระยะทาง และทิศทางของสิ่งต่างๆ เพื่อให้รู้และเข้าใจความสัมพันธ์ของสิ่งนั้น ว่าส่งผลต่อสิ่งอื่นที่อยู่รอบข้างอย่างไร หรือสิ่งรอบข้างมีผลต่อสิ่งนั้นอย่างไร